สวัสดีครับตรวจผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบสี่สิงหาคมครับก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบสี่สิงหาคมครับเลขสามตัวบนออกห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหกเลขสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบสี่สิงหาคมครับเลขสามตัวบนออกห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหกเลขสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบสี่สิงหาคมครับเลขสามตัวบนออกห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหกเลขสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบสี่สิงหาคมครับเลขสามตัวบนออกห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหกเลขสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบสี่สิงหาคมครับเลขสามตัวบนออกห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหกเลขสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง